ทาลาฮัสซี่มีอารมณ์ขันแบบพิเรนกับเรื่องซอมบี้ ซอมบี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าเอ็นดู ซึ่งเขาเกลียดมันเข้าไส้ สิ่งเดียวที่เขาฝังใจมากกว่าการฆ่าซอมบี้ก็คือการตามหา Twinkie
ร้านเบลน
บางอย่างเกี่ยวกับ Twinkie ทำให้เขานึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ ตอนที่ทุกอย่างเรียบง่ายไม่วุ่นวายบ้าเลือดขนาดนี้ ประมาณว่าถ้าเขาได้ชิมรสชาติละมุนลิ้นแบบในวัยเด็ก โลกจะกลับมาสดใสอีกครั้งและทุกอย่างจะกลายเป็นปกติ จะขุดหาน้ำมันหรือไงให้ตายสิ คุณนี่อันตรายชะมัดเลย จะเอาชีวิตเราไปเสี่ยงเพื่อ Twinkie เหรอ
มี Twinkie อยู่กล่องหนึ่งในร้านนั้นน่ะ มันไม่ใช่กล่องไหนก็ได้เป็น Twinkie กล่องสุดท้ายที่ทุกคนจะได้อร่อยกันทั้งจักรวาล เชื่อหรือไม่เล่า Twinkie มีวันหมดอายุ ในเร็ววันนี้ เกณฑ์วัดชีวิตของ Twinkie น้อยกำลังจะ ลดลง ลุยให้มันรู้กันไปเลย
เวลาทาลาฮัสซี่ตะลุยใส่พวกซอมบี้ ใครก็อย่าได้ไปขวางทางเขาเชียว ไม่กลัว ไม่มีอะไรจะเสีย พูดไงดีเหมือนเขา ชำนาญมาก
ปากแกมอมจังวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ง เอาเอาเลย โอ้โอ้ ขอบคุณ
นายติดหนี้ฉัน
อ๋อใช่ ใช่ คุณนี่เหลือเชื่อเลย
อยู่แล้ว
ใช่
Twinkie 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 โว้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 
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้เยี่ย
อะไรอ่ะ
มาเลยพี่เบิ้มมานี่มาไอ้อ้วนข้างบนยาวแล้วมาเล็มออกหน่อย ว้าวพวกนี้ไม่ขัดขืนเลยฮะ